สวัสดีครับ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ liverpool เนี่ยลงเล่นในนัดสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม แล้วก็มีการ rotation เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นชุดจัดเต็มนะครับ แต่เป็นจัดเต็มก็คือจัดตัวสำรองลงไปเต็มทีมเลย แล้วก็เอาชนะในเกมสุดท้ายก็ทำสถิติชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นทีมแรก ทีมจากอังกฤษ ทีมแรกที่ทำผลงานได้ขนาดนี้นะครับ ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรอบแบ่งกลุ่ม เล่นหกเกม ชนะหกเกม เก็บ โบนัสเกมละสองล้านสี่เนี่ย คูณหกเข้าไปแล้วก็บวกโบนัสเข้ารอบอีก แล้วเดี๋ยวรอบสิบหกทีมเนี่ยจะมีการจับสลากส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือแอตเลติโกมาดริด ซึ่งก่อนแข่งเนี่ยก็อยู่บ๊วยของกลุ่ม แล้วก็ไปเล่นในเกมเยือนซึ่ง ไปเยือนปอร์โต้แต่ ก็สามารถเอาชนะปอร์โต้ได้ ก็เกิดจากความผิดพลาดของปอร์โต้เองนี่แหละทั้งนั้นตัวผู้เล่นเนี่ย ก็มากกว่าด้วยนะครับ แต่ผู้เล่นของปอร์โต้เนี่ยไม่สามารถคุมความนิ่งของตัวเองได้ก็ไปเสียใบแดงแล้วก็ถูกไล่ออก ก็เลยทำให้สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะได้เปรียบก็กลับว่า กลับมาตัวเท่ากัน แล้ว ลูกเตะมุม ที่กริสมันยิงประตูได้เนี่ย ทำให้ปอร์โต้เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งหล่นนะครับแล้วก็เละเทะไปเลยนะครับ แพ้ห่างเลยนะครับสามประตูต่อหนึ่ง liverpool เนี่ย โดนยิงประตูนำก่อนด้วยซ้ำไป แต่พอเกมทางฝั่งปอร์โต้นะครับเจอแอตมาดริดเนี่ยมันเดือด ก็ทำให้สมาธิผมเนี่ยโอ้ไปสนใจอีกจอหนึ่งนะครับ ก็ดูสลับสองจอ แล้วพอ liverpool เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวสองตัวนะครับเปลี่ยนเอาโมกับมาเน่ออกเนี่ย รูปเกมมันก็ drop ลงทำให้ ทางมิลานเนี่ยนะครับครองเกมขึ้นมาดีขึ้นเรื่อยๆในสิบนาทีแรกเนี่ย liverpool เนี่ยเริ่มเกมมาก็ดูดีเลยนะครับทั้งการเคลื่อนที่การบีบเกม แต่โอเคนะครับว่าคุณภาพ ในแดนกลางเนี่ยมันดูไม่ถึงกับดีนักนะครับแต่ว่า เราก็ยังสามารถครองเกมที่ดีกว่าแล้วก็นาทีที่ยี่สิบ ก็ยิ่งเห็นชัดนะครับว่า liverpool ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่และ ประตูแรกกลับเป็นของมิลานนะครับ เป็นจังหวะที่เราเสียลูกเตะมุมในทีที่ยี่สิบเก้า เป็น อิบราเนี่ยนะครับหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษค่อนไปทางฝั่งซ้ายแล้วก็ใกล้เส้นหลังนะครับแล้วก็ ดวลกับโกนาเต้แล้วก็เตะอัดโกนาเต้ กลายเป็นลูก เตะมุมไปนะครับเพราะลูกมันออกหลังแล้วก็ จากลูกเตะมุมนั่นแหละนะครับ การยืนตำแหน่งที่ไม่ดีของมินามิโนะเนี่ยนะครับ ทำให้ลูกเปิดของมิลานเปิดเข้ามาเนี่ยมันเปิดเข้ามาค่อนข้างแคบ มินามิโนะ พอเห็นว่าบอลเนี่ย มันมาในตำแหน่งที่ ห่างเท้าด้านด้านซ้ายของตัวเองก็ยกเท้าขึ้นมาดัก แต่ไอการยกเท้าขึ้นมาดักเนี่ยเนื่องจากตัวเองยืนตำแหน่งไม่ดีเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า บอลเนี่ยมันมาแฉลบเท้ามินามิโนะแล้วก็พุ่งเข้ากรอบอลิซงก็เซฟได้ แต่ไอ้ลูกที่เซฟนี่นะครับมันก็ตกอยู่ในกรอบหกหลา ที่ตรงนั้นเนี่ยโทโมริอยู่ใกล้ๆก็จัดการ ชาร์จเข้าไปนะครับ กลายเป็นประตูขึ้นนำของมิลานเจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งประตูศูนย์ แต่ liverpool เนี่ยก็ยังคงรักษาทรงเกมได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ผ่านไปแค่เจ็ดนาทีจากนาทีที่ยี่สิบเก้าพอมานาทีที่สามสิบหกเนี่ย liverpool ก็มาได้ประตูตีเสมอก็จากลูกที่มันได้คล้ายๆกันนะครับ แต่ลูกนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ liverpool เนี่ย ครองเกมกดใส่เจ้าบ้าน และบอลเนี่ยมันอยู่หน้ากรอบเขตโทษออกส์นะครับซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเล่นใช้ได้เลยนะครับ ดวลกับฟรองเคซี่ แล้วก็พาบอลเกี่ยวหลบของฟรองเคซี่แล้วก็เคลื่อนที่เข้าไปในกรอบเขตโทษ พอผ่านเข้ากรอบเขตโทษมีจังหวะมีพื้นที่พอก็ตัดสินใจวางเท้ายิง แล้วก็ยิงได้หนักนะครับ ผู้รักษาประตูของมิลานเนี่ย ก็พยายามเซฟนะครับแต่ก็ ไม่สามารถที่จะเซฟอยู่ได้บอลเนี่ยนะครับมันกระดอนออกมาแล้วก็มาเข้าทางโม โม ด้วยสัญชาตญาณตัวจบสกอร์ที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้วช่วงหลังเนี่ยโมพัฒนาตรงนี้เยอะนะครับ ก็สอดเข้าไปแล้วก็ตัดสินการตัดสินใจแปะเสริมตะข่าย สุดปัญญาที่ไม้เมยองเนี่ยจะเซฟประตูได้นะครับก็เป็นประตูตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้ว liverpool ก็ รักษาสกอร์ไว้ด้วยรูปเกมที่ครองเกมเหนือกว่ามีโอกาสยิงประตูเยอะกว่านะครับหลังจากจบสี่สิบห้านาทีแรกเนี่ยจากสถิติ เจ้าบ้านครองเกม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ liverpool ครองเกม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีโอกาสยิงเก้า เข้ากรอบสี่เป็นประตูหนึ่งเจ้าบ้านมีโอกาสยิงสองเข้ากรอบสองเป็นประตูหนึ่ง พอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย ดูทรงของมิลานเนี่ยดูดีขึ้นนะครับแต่ก็อีกนั่นแหละนะครับ สักพักหนึ่ง liverpool เนี่ยก็เริ่มกลับสู่เกมแล้วก็เล่นดีขึ้นโดยลำดับ แล้วก็มีการ ทิ้งตัวในกรอบเขตโทษของฟรองเคซี่ที่ จังหวะที่มีการปะทะกับซิมิคาสจากจุดโทษแต่กรรมการก็ไม่ให้นะครับในนาทีที่ห้าสิบเอ็ด หลังจากนั้นสี่นาทีนาทีที่ห้าสิบห้า ประตูชัยของเราก็มาจากมหาเทพซึ่งเกมนี้เล่นดีมากครับ ผมว่าดีกว่าทุกตัวนะครับควรจะได้ man of the match ในเกมนี้ ลูกนี้เนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่มิลานพลาดเองนะครับฟองเคซี่เนี่ยนะครับจ่ายบอลมาให้โทโมริแล้วก็โทโมริเนี่ยเหมือนกับสมาธิไม่ดีนะครับพอจับบอลปั๊บมันล้นมา ล้นมาเนี่ยมันก็มาเข้าทางจังหวะที่ มาเน่นี่กำลังเคลื่อนเข้าไปกดดันพอดีเลยก็เกี่ยวบอล ทะลุเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ตัดสินใจยิงอัดเข้าไปนะครับไมเมยอง ก็ปัดนะครับ แต่ไอ้ลูกที่ปัดนี่นะครับมันก็ลอยโด่งขึ้นมามาตกประมาณระยะจุดโทษ มหาเทพเคลื่อนที่ไปตรงนั้นพอดีเลยก็เทคตัวขึ้นสะบัดหัวโขก เข้าไปพื้นที่ว่างๆนะครับด้านเสาไกลทางขวามือของตัวเองนะครับ ก็สุดปัญญานะครับเพราะว่าไม้เมยองเนี่ยตั้งแต่รับลูกนั้นก็ตัวเองก็สุดนะครับเสียจังหวะอยู่แล้วพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันโล่งมากนะครับก็เป็นประตู แล้วก็ประตู สองหนึ่ง นี่แหละ ก็คือประตูชัยจบเกมก็ สกอร์อยู่ที่สองประตูหนึ่ง พอมีการนำปั๊บ liverpool ก็เปลี่ยนสองตัวนะก็คือพักโมพักมาเน่นะครับพอเปลี่ยนตัวรูปเกมของ liverpool ก็ drop ลง แต่ทีเนี้ยไอเกมที่ปอร์โต้เจอกับแอตมาดริดเนี่ยนะครับโอ้โหมันกำลังมันเลยนะครับเดือดมากนะครับมีการแจกใบแดงมีการชุลมุนวุ่นวาย ทำให้ผมต้องละสมาธินี่ไปดูคู่นั้นซะเยอะเลยนะครับ แล้วก็เป็นแอตมาดริดนะครับชนะเจ้าบ้านไปปอร์โต้เนี่ยทำตัวเองแท้ๆเลยนะครับ ก็แพ้แอตมาดริดคาบ้านตัวเองสามต่อหนึ่ง ทำให้ทีมที่เข้ารอบกลายเป็น liverpool กับแอตมาดริด ซึ่ง ถ้าดูจากสถานการณ์ เกมที่ห้ากำลังจะเริ่มเกมที่หกเนี่ย ต้องบอกว่าแอตมาดริดเนี่ยเสียเปรียบมากที่สุดแล้วนะครับก็คืออยู่บ๊วยของกลุ่ม แต่ถ้าดูจากการจับสลากเนี่ยก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าแอตมาดริดเนี่ยนะครับก็เข้ารอบมาพร้อมกับ liverpool ได้ liverpool เนี่ยสร้างสถิติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนั้นที่จัดเต็มนะครับชุดที่จัดลงไปเนี่ยนะครับก็คือตัวสำรองเต็มเลยนะครับ แนวรับเนี่ย ทั้งแผงเลยยกเว้นอลิซง เป็นตัวสำรองทั้งหมดนะครับ ในแดนกลางก็เป็นตัวสำรองซะ โอ้โห เกือบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะครับ และถัดมาเนี่ยนะครับในแนวรุกเนี่ย ก็มีตัวจริงอยู่สองตัว แล้วก็ มีมหาเทพนะครับ ที่เป็นบุคคลที่เหนือมนุษย์อยู่แล้วนะครับลงไปยังไงก็ก็ถือว่า มหาเทพก็คือมหาเทพแล้วเกมนี้เนี่ยก็ควรได้ Man of the Match อ่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดเลยดีกว่านะครับว่า liverpool เนี่ยนะครับชนะได้แล้วผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยฟอร์มเป็นยังไงบ้าง สรุปจากสกอร์ที่ liverpool เนี่ยชนะสองต่อหนึ่ง liverpool ก็สร้างสถิติ ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นทีมจากอังกฤษทีมแรกที่ทำอย่างนี้ได้นะครับ จาก โอกาสที่ครองเกมเยอะกว่าในครึ่งแรกก็ระดับของการครองเกมก็ขยับมาใกล้เคียงกันเจ้าบ้านขยับขึ้นมาเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ liverpool เนี่ย ก็ลดลงมาเหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสยิง ยี่สิบสอง หนเข้ากรอบ เจ็ด เป็นประตู สอง ส่วนเจ้าบ้านมีโอกาสยิงเพิ่มขึ้น เป็น แปด หนเข้ากรอบ สาม เป็นประตู หนึ่ง นะครับแล้วลูกเตะมุมเนี่ยนะครับ ก็ เป็นเจ้าบ้าน สาม liverpool เนี่ยมีโอกาส เก้า หน เมื่อไปดูฟอร์มของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย ก็ก็ต้องบอกว่าโอเคว่า ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมีอลิซงนะครับที่ทำให้แนวรับเนี่ยมันดูนิ่งขึ้นนะครับอลิซงเกมนี้เนี่ย ไอ้ลูกที่ ต้องเซฟจังหวะยิงของมินามิโนะ ก็ต้องบอกว่ามินามิโนะแหละยิงนะครับเพราะว่าจังหวะยกเท้าดักของมินามิโนะเนี่ยมันทำให้บอลแฉลบเข้ากรอบไป แล้วอลิซงต้องเซฟแล้วก็จังหวะ ที่ลูกเซฟนั่นแหละนะครับทำให้ฟรองเคซี่ยิงประตูได้ จะโทษอลิซงก็ ก็พูดลำบากนะครับแต่อลิซงเกมนี้ผมให้ไป หกจุดห้า นะครับ ถ้า นิ่งกว่านี้แล้วก็สั่งการได้ดีกว่านี้แต่ก็อีกนั่นแหละนะครับตัวที่ลงเล่นด้วยกันเนี่ยมันมันสำคัญสำคัญมันไม่ค่อยดี บท หน้าที่เป็นตัวสุดท้ายที่จะเซฟประตูเนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมา ก็ยกเว้นลูกเสียประตูนั่นแหละครับก็เลยให้ไป หกจุดห้า นะครับ แนท ทุ่มเทมากนะครับแล้วก็จังหวะขึ้นสกัดแล้วก็เล่น ลูกโมงหรือการเล่นลูกใช้เท้าก็ดูดีขึ้นนะครับทำงานคู่กับโกนาเต้ก็ทำได้ดีเราเสียแค่ประตูเดียวจากจังหวะที่ถูกซ้ำเนี่ยก็ต้องบอกว่าคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ย ไม่มีส่วนนะครับในการเสียประตู แนทก็ทำหน้าที่ได้น่าพอใจมากนะครับแล้วมีจังหวะปะทะ ที่ปะทะอิบราเนี่ยถูกอิบราเนี่ยนะครับ เสยแล้วก็ไปโดนปลายคางเนี่ยเกือบน็อกนะครับแต่แข็งแกร่งจริงๆนะครับแนทนี่ผมก็ให้ไปที่ หกจุดห้า นะครับ แต่ตัวที่เด่นจริงๆเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เด่นจริงๆก็คืออิบรานะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ เป็นตัวที่ดวลกับอิบราได้สนุกมากนะครับแล้วก็การชิงจังหวะเล่นการคุมลายแนวรับก็ทำได้ดีนะครับมีจังหวะที่คู่ต่อสู้เนี่ยหลุดเข้าไปบ้างแต่ก็อลิซงก็ยังทำหน้าที่ดีๆแล้วก็ความนิ่ง ของคู่ต่อสู้ก็ไม่ดีพอด้วย โดดเด่นมากนะครับ อีบูของเราเนี่ยนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ เกมนี้เนี่ยผมให้ไปเจ็ดเลื่อมๆเกือบๆ เจ็ดจุดห้า นะครับเอาไปที่เจ็ดแล้วกันนะครับ ถัดมาแบ็กซ้ายอันนี้ก็เล่นโอ้โหเล่นมันนะครับ ซิมิคาสเนี่ยนะครับ ในด้านการเล่นเกมรับก็โอเค เกมรุกก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวพี่นี้ว่าลูกเปิด ตอนนี้เนี่ยมันขาดขาดเกินเกินอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะทำได้ ดีกว่านี้นะครับในจังหวะลูกเปิด แต่ ไม่มีจุดที่ให้ตำหนินะครับเพียงแต่ว่ามัน จุดที่เป็นจุดขายก็คือจังหวะเข้าทำจังหวะลูกเปิดเนี่ย เคยทำได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคซิมิคาสเนี่ยผมก็ให้ไปที่ หกจุดห้า ได้ครับ ในแดนกลางเนี่ย ก็ถือว่าแดนกลางของเราเนี่ยจัดชุดนี้ก็ถือว่าชุดอ่อนเลยแหละนะครับ ก็มี เจ้าหนู ไทเลอร์มอร์ตัน มีมินามิโนะซึ่งยืนในแดนกลางก็ถือว่ายืนในแดนกลางไม่ดีนะครับมินามิโนะแต่พอขยับขึ้นไปหน่อยนึงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อีกคนหนึ่งที่เป็นแนวรับก็คือเนโก้วิลเลียมโอ้นี่เล่นมันมากนะครับประสานงานกับโมเนี่ยมันมากนะครับเพียงแต่มันเนื่องจาก จำนวนนาทีที่ลงสนามเนี่ยมันยังไม่เยอะพอนะครับก็มีจังหวะที่มันมันยังขาดขาดเกินเกินนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เสียหายนะ ประสานงานดีกว่าฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จังหวะเติมตอนโมอยู่เนี่ยเล่นสนุกเลยนะครับประสานงานกับโมได้ดี จังหวะตัดสินใจก็ยังเป็นรองตัวจริงอยู่แน่นอนครับเพราะว่าจำนวนนาทีที่ลงแต่นาทีนี้เนี่ยเนโก้วิลเลียมเนี่ยเล่นไม่น่าเกลียดแล้วนะครับก็ผมให้ไปที่ หกจุดห้า เหมือนกันนะครับ มาที่ไทเลอร์มอร์ตัน ยืนในแดนกลางท่ามกลางสภาพผู้เล่นที่เราเป็นรองนะครับ เป็นรองในที่นี้ก็คือผู้เล่นที่ลงสนามนี่ก็เป็นตัวสำรอง เยอะมากนะครับมีตัวจริงอยู่สามตัวเท่านั้นเอง นะครับก็คือมีโมมีมาเน่แล้วก็มีอลิซงแต่เราก็ยังสามารถเล่นในมาตรฐานอย่างนี้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคมากไทเลอร์มอร์ตันเนี่ย ก็ถือว่าเล่นเป็นตัวโฮบอลได้ดีนะครับแล้วก็ ออกบอล ได้ดีแล้วก็ได้เร็วพอนะครับการเข้ากดดันของผู้เล่นมิดแลนด์เนี่ยก็ไม่ทำให้ เกิดปัญหาขึ้นกับมอร์ตัน แต่เพียงแต่ว่าตัวมอร์ตันเองเนี่ยครับผมดูว่าบางไปหน่อยหนึ่งเวลาเบียดนะครับจังหวะเบียดแซะเนี่ยก็ดูเป็นรองอยู่นิดหน่อยครับแต่ภาพรวมผมก็โอเคผมให้ไป หกจุดห้า นะครับ มินามิโนะเนี่ย ผมให้ไม่ถึง หกจุดห้า มินามิโนะเนี่ยเล่นแล้วมัน เหมือนกับตำแหน่งที่ตัวเองมียืนมันต่ำต่ำกว่าที่จุดที่ตัวเองเนี่ยจะดึงศักยภาพขึ้นมาใช้ก็คือมาเล่นในแดนกลางเล่นเหมือน box to box แล้วก็มินามิโนะเนี่ย คุมพื้นที่ได้ไม่ดีพอแล้วก็จังหวะพอได้บอลเนี่ย ก็ยังทำได้ไม่ดีนักนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับเสียหายนะ แต่ถ้าจะให้คะแนนไปถึง หกจุดห้า ก็เยอะไปนะครับหกนิดๆนะครับมินามิโนะผมให้ไปประมาณนั้นนะครับ ออกซ์นี่ เด่นเลยนะครับถือว่า เด่นในกลุ่มนักเตะชุดนี้ ด้วยองค์ประกอบที่มันไม่ค่อยเอื้อแต่ออกซ์เนี่ยก็ยังเล่นอยู่ในมาตรฐานที่ สามารถ ลงแทนตัวจริงคนใดคนหนึ่งได้สบายๆในแดนกลางนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาของออกซ์เนี่ยเวลาเล่นในแดนกลาง ในมุมผมผมมองว่าออกซ์ น่าจะเล่นสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยแต่ตอนนี้เนี่ยเล่นในแดนกลางได้เนียนมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เกิดโอกาส ในจังหวะที่ตีเสมอของโมเนี่ยนะครับก็เป็นออกซ์เนี่ยนะครับโชว์ความสามารถ หลอกล่อแล้วก็เกี่ยวบอลหลบฟรองเคซี่แล้วก็พาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงแล้วก็เป็นที่มานะครับให้โมได้ซ้ำเข้าประตูไปอ๋อนี่ผมให้ไปเจ็ดนะครับเจ็ดเลื่อมๆเอาไป เจ็ดจุดห้า ได้นะครับ มหาเทพ ดิวอกโอริกี้ เกมนี้เนี่ยโอ้โหเล่นดีกว่ามาเน่อีกนะครับ จังหวะพิงจังหวะชนจังหวะบังแล้วก็เป็นตัวที่ถูก ผู้เล่นของทางมิลานเนี่ยฟาวเยอะมากนะครับ แล้วก็มหาเทพก็ทำประตูได้อีก กดดันผู้เล่นมิลานได้ดีมากแล้ว เวลาไม่ได้บอลหรือได้บอลเนี่ยนะครับ การเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลก็ดีเวลาได้บอลก็ครองบอลได้นิ่งแล้วก็ control จังหวะเชื่อมเกมได้ดีนะครับ เล่นในสไตล์ศูนย์หน้าไม่ใช่ false nine แต่ว่ามีจังหวะที่ลงมาช่วยในแดนกลางด้วยนะครับมหาเทพควรจะได้ man of match นะครับแล้วก็ ยิงประตูได้ด้วยนะครับจากลูกโขก จังหวะที่มาเน่ได้ลูกส้มหล่นนะครับแล้วก็ยิงแล้วก็ ไม้เมยองเนี่ย ปัดแต่ปัดมันไม่ขาดนะครับมันตกมาประมาณสักจุดโทษ โอริกี้ก็ขึ้นโขก เข้าประตูไปนะครับมีส่วนกับเกมเยอะมากเลยแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกก่อนหมดเวลานะครับก็ต้องเซฟมหาเทพหน่อยนะครับถูกเปลี่ยนในที่ที่แปดสิบ ผมให้ไปได้แปดเลยนะครับ ซาดิโอมาเน่ยังติดเหมือนเดิมนะครับ คือติดเหนือทำพยายามเล่นเหนือชั้นนะครับแต่พอผ่านไปสัก สี่สิบนาที ก็เริ่มปรับจังหวะตัวเองเนี่ยเล่นง่ายลงมาหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าเล่นง่ายๆเนี่ยไม่ไม่ดึงจังหวะมากเนี่ยนะครับไม่ทำโชว์เหนือเนี่ยผมว่ามหาเทพ ก็ไม่ได้เหนือกว่ามาเน่สักเท่าไหร่เพราะมาเน่จริงๆเนี่ย ด้วยความสามารถของมาเน่ผมว่าโอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วไอ้ประตูที่เป็นประตูชัยเนี่ยก็เป็นความจมูกไวของ มาเน่นี่แหละนะครับ แต่ดูจาก Impact เมื่อเทียบกับดิวอกโอริกี้ผมว่าดิวอกโอริกี้ดูดีกว่านะครับแต่มาเน่ก็ไม่ถึงกับ ให้ผมตัดคะแนนลงไปมากเนื่องจากเป็นที่มาของการสร้างจังหวะให้เราได้ประตูที่สองนะครับ ก็เลยมาเน่ก็เลยได้ไป ผ่านไปที่เจ็ดคะแนนนะครับ โมเมดซาร่า ทำสถิติยิงประตูในรอบแบ่งกลุ่มได้เนี่ย เกือบทุกเกมนะครับมีเกมเดียวเท่านั้นเองที่ยิงไม่ได้ในหกเกม ฟอร์มสุดยอดมากทั้งในลีกทั้งในยุโรปนะครับ ซาร่าเนี่ยเกมนี้ เชื่อมเกม ในฝั่งซ้ายแล้วก็ เล่นกับน้องเนโกวิลเลียมก็ดีเชื่อมกับแดนกลางเชื่อมกับออกก็ใช้ได้แล้วก็อ่านจังหวะได้ดีและไอ้ลูกที่ตามซ้ำเนี่ยนะครับที่ออกยิงแล้วก็ไมเมยองเนี่ยเซฟไม่อยู่เนี่ยลูกนั้นก็เป็นความจมูกไวแล้วก็เลือกวิธียิงที่ดีด้วยนะครับ ถือว่าฟอร์มของโมเนี่ยนะครับก็โดดเด่นนะครับผมให้ไปได้ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ฟอร์มน่าพอใจมาก พอเปลี่ยนมาเน่กับโมออกเนี่ยเกมก็ drop นะครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไปเนี่ย ก็ทำให้รูปเกมมัน drop ลงแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ ก็มีฟาบินโยมี คอนเนอร์แบรดลีย์มี แม็กซ์โวแวนอันนี้ก็รู้ลงไป ได้สัมผัสบอลอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองอยู่ในสนามนาทีกว่าๆเท่านั้นนะครับโจโกเมส แล้วก็เนบิกิต้าทำให้รูปเกมเรา drop ลงชัดเจนแต่ว่าก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะครับไอ้คันจะไปหักคะแนนก็ไกลอยู่ก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ไปที่หกคะแนนก็เปลี่ยนครบห้าตัวเหมือนกันเปลี่ยนสำรองของสำรองอีกทีหนึ่ง ก็ดีนะครับที่ได้เห็นเนบี้กีต้าลงสนามแล้วก็ เห็นโจโกเมสลงสนามนะครับ liverpool เนี่ยก็สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาแล้วนะครับในลีกอังกฤษเป็นทีมอังกฤษทีมแรกที่ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรอบแบ่งกลุ่ม ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนะครับแม้ว่าแมนซิตี้เนี่ยเป็นติงหนึ่งของทุกสถาบันมาแต่ไหนแต่ไรนะครับก็ก็ เป็นอย่างนี้ ไม่เคยที่จะชนะรวด ทั้งหกเกมทั้งที่ liverpool เนี่ยจัดชุดแบบนี้ด้วยนะครับ ยังสามารถเก็บสามแต้มได้ก็เข้ารอบไปนะครับแล้วก็ ทีมที่ผม แช่งอยู่ก็ ดันตามเข้ารอบมาได้แอตเลติโกไม่ไม่เป็นไรนะครับถ้าดูจากความเขี้ยว ก็ต้องบอกว่าแอตมาดริดเนี่ยนะครับ ถ้าเข้ามาในรอบน็อกเอาท์เนี่ยก็น่าจะไปได้ไกลกว่าทีมอื่นๆ ที่เหลือนะครับถ้าเทียบกับทีมอย่างมิลานทีมอย่างปอร์โต้นะครับกระดูกกระเดี่ยวนี่สู้กันไม่ได้นะครับ ก็น่าพอใจมากนะครับแล้วผมยังต้องอยู่ทำงานต่อนะครับจะเดินทางไปชลบุรีวันที่สิบเก้านะครับเสร็จวันที่สิบเก้าเลยนะครับถึงจะได้กลับบ้านทันทีครับ ก็ UCL นัดสุดท้าย ก็ขอสวัสดีก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูการจับสลากนะครับมีการจับสลาก เอฟ เอ ครับอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมีโอกาสมาคุยกันในเรื่องพวกนั้นเพราะเกมสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับจะเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับก็คือ อดีตนักเตะระดับตำนานของ liverpool สตีเวน เจอราร์ด จะพาทีมแอสตันวิลล่าเนี่ยบุกมาที่แอนฟิลด์นะครับเป็นอะไรที่ต้องโอ้โหต้องมา จับตาดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเกมนั้นนะครับสวัสดีครับ